สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอ การไดมอเตอร์ สี่ quadrant นะครับ ที่เห็นในภาพนั่นคือ รูปสัญญาณ triangle นะครับ กำเนิดสัญญาณมาจากตัว เอ็ก อาร์ สองสองศูนย์หก ตัวนี้นะครับ และต่อจาก เอ็ก อาร์ สองสองศูนย์หก ตัวนี้จะไปเข้า Op Amp เบอร์ แอล เอ็ม สามหนึ่ง เพื่อไป เปรียบเทียบสัญญาณครับ คือการ comparator ของมันเพื่อไปเข้า วงจร dead time ออกไปทีครับ
นี่ก็คือวงจรควบคุมมอเตอร์สี่ quadrant นะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของดิจิตอลนะครับ ซึ่งจะมี AND gate สองตัวแล้วก็ NOT gate สองตัว ซึ่ง สอง ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นวงจรป้องกันการทับซ้อนของสัญญาณ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายของภาคกำลังนะครับ
เออสวัสดีครับ วันนี้ก็มา อธิบายการทำงานของวงจร drive motor นะครับแบบ 4 quadrant วันนี้ก็อธิบายวงจรภาคกำลังนะครับ วงจรภาคกำลังก็อย่างในภาพเนี่ยนะครับ อย่างที่เห็นกันตรงนี้ นี่คือวงจรภาคกำลังนะครับ เป็น opto นะครับ เพื่อ อทำการแยก ground นะครับ เพื่อไม่ให้สัญญาณ แรงดันไปรบกวนกับภาค control นะครับ แล้วก็นี่คือ MOSFET นะครับ เป็นตัวนำไปขับ drive motor นะครับ ก็มาดูนะครับสัญญาณนะครับที่ออกมาจาก ตัว MOSFET นะครับอออกมาจากตัวมอเตอร์นะครับ ที่เราทำการขับ drive กันนะครับ ผมจะเริ่มปรับนะครับ เริ่มปรับไปทางขวานะครับ เริ่มปรับไปทางขวา ก็มาดูสัญญาณที่หน้าจอนี่นะครับ ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ พออ่ะเราก็มาดูที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์หมุนแล้วครับ มอเตอร์หมุนเริ่มการทำงาน เมื่อผมปรับ อ่า duty cycle มากขึ้นนะครับ ความเร็วของมอเตอร์ก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ อ่านะครับ อ่าครับ ผมก็จะค่อยๆลดความเร็วลงนะครับ จนถึงศูนย์นะครับ เราก็จะหยุดการทำงาน เอาละครับ ผมปรับมอเตอร์ คราวนี้ผมปรับมอเตอร์มาทางด้าน ซ้ายนะครับ ปั๊บอ่า duty cycle ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ มอเตอร์ก็ค่อยๆเริ่มหมุนนะครับ มอเตอร์ค่อยๆเริ่มหมุน หมุนจนความเร็วสูงสุดของของ duty cycle นะครับ อ่าครับ อ่า ผมลดความเร็วลง มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนะครับ นี่คือการทำงานของ มอเตอร์แบบ สี่ quadrant นะครับ อ่ากลุ่ม ห้า ของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ